เหมือนยังแบบต้องอีกสักวันเนาะจริงๆแล้วอะเนาะ
อืมยังไง
ค่ะ
เย็น
อย่างพี่นุ้ยว่าคือเหมือนเพิ่งตัดเลยอะ
ขั้วมันหลุดแล้ว
ขั้วหลุดแล้วจ้ะ คนคะ อือหือ อิ่มข้าวแล้วทุกคนแต่ว่ามีผลไม้มากิน นะคะ มันคือทุเรียนนะคะลุงแอดปอกให้กิน นี่จ้ะ เสียงภาพชัดดีหรือเปล่า แบตก็จะหมดนะ หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ กินทุเรียนกัน ตามมา Hello from Malaysia Welcome รอบานอ้วนอยู่จ้า หวัดดีค่ะ อืม ยำยำ โอ้โห พี่ดา พี่ดาเป็นผู้สนับสนุนด้วย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ Thank you for your support my fan page อ่าฮะ You can click for support my page on green heart icon. ว้าว พี่จอยก็มา Good evening from Oregon, U S A. สวัสดีค่ะ Oh, many fans support my page. You are Malaysian? No, I'm Thai from Bangkok, Thailand. ไม่แต่งหน้าก็สวย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากกลับไทยจังเลย มาเลยค่ะพี่ปอ นะคะ เนเธอร์แลนด์มีผลไม้อะไรอร่อยสระบุรีฝนตก มันเป็นบรรยากาศที่โอเคอยู่นะ ทุเรียนงานดีดี นะเทียน ห้าเม็ดเลยเหรอไอ้ยา I miss you, miss you too from Indonesia. Welcome. อ่าฮะ จากอเมริกาค่ะ รออยู่ได้เลยค่ะคุณพี่ Welcome ตอนนี้ยังเป็นพยาบาลอยู่ไหมคะ เป็นพยาบาลค่ะ ต่อใบประกอบวิชาชีพ แต่ว่าไม่ได้ทำงานที่โรงพยาบาลแล้ว ปัจจุบันเป็น ซี อี โอ นะคะ เจ้าของบริษัทเสื้อผ้าคนอ้วนนะคะ Hello, watching from the Philippines. อ่า welcome ชอบ น่ารัก สวัสดีพี่ตุ๊กตา ไม่เจอกันนานเลย อุ้ยทุเรียน เปลี่ยนสีผมใหม่ค่ะ from Bonso, California. What time over there? Um it's quarter to one p m. Brazil. Hola, hola.
เพชรบูรณ์ แดดแจ๋เลยวะสัน อย่ากินเยอะ เดี๋ยวร้อน โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เป็นห่วง ดิบใช่ไหม
ไม่ก็สุกแล้วมันเหลืองแล้ว
อ๋อตกใจ
มันเหลืองแล้ว อร่อยกรอบ
ผมก็คือช่างทำให้นะคะ เป็นสีแบบเหมือนลาพันเซลป่ะ เหมือนอะไรสิ อ่ะ มามามากินกันกินกันนะคะ อ่า พี่นุ้ยบอกว่ามันหำหามนะ <coughs> มันต้องประมาณวันนี้พรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าบันอ้วนไม่รอละนะคะ ก็เลยจัดการนะคะ ยังแข็งอยู่เลยว่ะ ทุกคน ยังไม่แบบไม่นิ่มเลยอะ่ะ น่าจะเราน่าจะเร็วเกินไปอะ่ะ เหมือนเพิ่งตัดอะไรเงี้ย อร่อยหลายอย่าง สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ เฮ้ย ทุเรียนสุกแต่ว่ายังเขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่ไอ้นี่เลยอะยังไม่นุ่มเลยอะเอาไม่ใช่ทุเรียนอ่อนด้วย
เม็ดมันนี่
ไม่ใช่ทุเรียนอ่อน หวาน หวาน กรอบหวาน เราคงจะต้องเก็บไว้อีกสักวันสองวันอะดูแล้วอะเหมือนเขาเพิ่งตัดมาเลยอะถ้างั้นก็มีส่วนที่ยังเก็บไว้อยู่ใช่ไหม
นี่ไง
โอเคตู้เย็นไม่ต้องใส่
อันนี้ก็มาประกบเขาวางไว้ข้างนอกจบ
โอเค
นี่พวกมันอยู่อย่างนี้
โอเค ได้ แต่หวานแล้วนะลุงสำหรับหนูโอเคนะ เขาเรียกว่ากินห่ามกรอบดี ใช่ไหมคะ กรอบอร่อยไม่ได้เป็นทุเรียนอ่อนด้วยนะ ทุเรียนไม่อ่อนนะหวาน
อ่อนเม็ดมันจะขาวนี่เม็ดมันเหลืองแล้ว
อืมอร่อยอ่ะกินแบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบนี่หว่า หวาน อืม durian is king of fruit อืม อร่อย ถ้าจะให้ดีต้องเก็บไว้อีกสักวันหนึ่ง เออ เคยกินทุเรียนแบบนี้แล้วมันเป็นทุเรียนอ่อน อันนี้ไม่อ่อน มันก็จะหวานและห่าม อืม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 ยายโดม อยากกินบอเออ ว้าวว้าวหนูชอบแบบนี้ เจ๊ชอบให้กรอบนอกแล้วนุ่มใน อันนี้คือแบบกรอบเลยทั้งอัน แต่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่อนอะถ้าอ่อนมันจะไม่ใช่อย่างเงี้ย มันจะไม่มันแบบนี้ อันนี้มันหวาน โห ถ้าสุกคงเจ๋งมากกว่านี้ ถ้าแบบเป็นเนื้อเนื้อ
ค่ำๆ
หืมค่ำๆแบบนั้นน่าจะได้ ไม่ได้ กินแล้วเนี่ย อันนี้ไม่สนใจละอยากกินเยอะแบ่งๆกันกิน <laughs> อืม เอามาส้มตับตำส้มไม่ถึงเละแล้ว หมายถึงว่ามันไม่ได้ขนาดนั้น อืม อร่อยว่ะ เคยกินแต่แบบเนี้ยแต่มันอ่อน อืม แปลกดีว่ะ อร่อยว่ะ อืม อร่อย แปลกดี กรอบอร่อยใช่ค่ะ เคยเจอแต่แค่อย่างเงี้ย เอาดิบ อันนี้ไม่ดิบ อันนี้สุกแล้ว แต่ห้าม อืม พี่ถั่วมาถึงแล้วเหรอ แป๊บนึงนะจะเสร็จแล้ว มาถึงยัง มาที่ร้านเลยเลย อืม อร่อยจริงๆ เนี่ย ยังกรอบอยู่เลยพี่นุ้ย แต่ไม่ได้ดิบนะ สุก ถ้าถามว่ารสชาติมันเป็นยังไง กรอบ หวาน มัน มันจังเลยอ่ะ อืม คนใต้เรียกทุเรียนมันควาย
ใช่มันไปเขาไม่กินกัน
อืม
เขาไม่นิยมกินกัน บ้านเขากินสุก
ห่ามแต่อร่อย แปลกดีว่ะ อืม โอเคพี่ถั่ว เจอกัน กินนิดๆ กินนิดๆ ขอกินอะไรอีกนะ ไม่เป็นไร เขาบอกว่ามันยังไม่สุกมาก ไม่ร้ายแรงมากนะคะ สามีจ๋าไม่งัดให้น้องหรอคะ
มา
น้องกวนหนามทิ่ม Durian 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 อยากกินมังคุดด้วย fruit a lot ลุงแอดบอกว่าลุงแอดก็ไม่ชำนาญนะที่จะปอกทุเรียนแบบนี้ เพราะว่าคนใต้เนี่ยเขาจะกินทุเรียนที่แบบสุกคาต้น สุกร่วงพื้น สุกแบบแงะออกกินได้เลยอะไรเงี้ย อืม ตอนไปใต้ใช่ไหม อร่อยพี่นุ้ย มันจะแบบ กรอบ แต่หวาน ถ้าดิบอะเคยกินแล้ว เคยแล้ว เจอทุเรียนดิบอะ <coughs> มันจะไม่มันอย่างนี้ อันนี้มันจะหวานมันกรอบ Is that a fruit? Yes, it's fruit. King of fruit, durian. D U R I A N, durian. You can search engine Wikipedia. Durian.
เก็บไว้อีกสองภูใหญ่ๆ สองโหลบ ไม่ใช่สอง สองแบบสองยาวๆอ่ะ อืม Raw durian yes หนูเคยกินมันควายคนเดียว ลูกหนึ่งอ่ะพี่สรุปร้อนในเอาจริงป่ะ
ร้อนดิ มันควายมันกินได้เรื่อยๆกินเข้าไปมันก็
ใช่ไหม
ออกอาการกันเลย
แล้วกินเป็นลูกเลยเหรอ กินเยอะไปเปล่า
กินให้อิ่มดิเออกินแล้วก็
อืมอร่อย
กินนิดๆกินทำไมต้องกินให้อิ่ม
มันหวาน หวานกรอบอยากให้ได้ยินเสียงจังเลย ชาวลาวเด้อพี่บานอ้วน ขอบใจเด้อที่มาติดตาม อยู่เมืองไหน อืม กรอบยังกรอบอยู่เลย อือหือ โหวันนี้มีคนติดตาม กดสนับสนุนเพจด้วยขอบคุณมากๆเลย อืม อืมเริ่มเริ่มนุ่มละ หวาน หวานดีกว่าพี่นุ้ย อืม ดิบแต่หวาน แบบว่าแข็งแต่หวาน เวียงจันทร์ อืม ขอบใจจ้า ติดตามมานานแล้ว ชอบดูกินอาหาร สองภูใช่ไหมแม่ อืม อืม กรอบอร่อย สวัสดีจากเพชรบูรณ์ สวัสดีจ้า ขอบคุณพี่ดานะคะ ที่กดสนับสนุนเพจ มีปุ่มแม่ยกนะคะ ใครจะกดเป็นแม่ยกก็ได้ ปุ่มแม่ยก เรียกเอง อืม หวาน อืม คิดไปคิดมาแบบนี้ก็โอเคนะ กรอบอะ แต่หวาน สวัสดีจากชุมพรจ้า อืม ทุเรียนชุมพรก็เยอะนะ แต่ทุเรียนดิบมันจะไม่ใช่รสชาติที่แบบว่า มันจะไม่หวานมันแบบนี้ดิ มันจะ มันจะอ่อนไปเลยอะ ก็กินเพลินอย่างนั้นก็กินเพลิน you know sorry it's too fast comment You know I love to watch you the way you eating. Why talk you look pretty. Wow. Really? Thank you. อืม อร่อยมาก Yummy. เชียงใหม่ มาเจ้า อืม อันนี้ถ้าตอนเย็นก็ฉ่ำแล้วเนี่ย หอมมาก smell good อืม กรอบนอกนุ่มใน Close up พี่ขวัญน้องไม่แน่ใจ ถ้ากระดูกหลังคดเนี่ย อาจต้องจัดกระดูกหรือเปล่า อืม chiropractor พี่ขวัญจดนะ chiropractor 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 นักจัดกระดูก หาใน Google หาข้อมูล Hello from Brazil. Welcome Brazilian. Many fans from Brazilian. อืม Mexico. อืม เรียบร้อย My new hair color. ขอมงคุดสองลูกค่ะ ขอบคุณค่ะ
Mangosteen.
Mangosteen. Chiropractor ใช่ค่ะ พอดีว่าพี่จอย อืม พี่ขวัญ พี่แฟนเพจ จากนครปฐม มีปัญหากระดูกคด กระดูกคดนี่ ฝังเข็มมันก็ไม่ช่วยให้เข้าที่ได้นะพี่นะ มันเป็นเหมือนแบบ มันเป็น physical อ่ะ มันเป็นแบบยังไงดีอะ structure อะ มันต้องจัด structure ให้แบบถูกต้อง แล้ว แล้ว แล้วคด คดแบบไหน คดแบบเสื่อมหรือก่อน มันต้องไปดูอะ หมอใหญ่เขาว่าไงนะพี่นะ บานอ้วนอะ ตอบได้แบบคร่าวๆ แต่ว่าช่องทางการรักษาก็ chiropractor ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ อือฮึ พวกหมอนรองกระดูกทับเส้น พวกปวดเรื้อรังอะไรเงี้ย อาจจะต้องแบบจัดกระดูกหรือเปล่า นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก six seed อืม อือหือ อือหือ Mangosteen Mm. It's called mangosteen. Southeast Asia. Thailand, Malaysia, Indonesia. ที่ไหนอีก Cambodia. อือหือ They adjust your spine of you. ชอบน้องบาดอ้วนค่ะ Yes, mangosteen. ชอบสีผม เดี๋ยววันนี้จะ set up set setting set set ผมให้มันฟูๆขึ้นมา That looks so good. อืม ใสๆข้างใน sweet สามีมันไม่ มันไม่ มันฉ่ำเดี๋ยวนะ โอเค อืม I gonna go go work ทุกคน see you on makeup videos next program. If you want to follow, type the words follow for me. You have very nice thick hair. ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวบัตอ้วนก็จะไปทำให้มันฟูขึ้นมาให้มันมีวอลุ่มนะคะ ด้วยการหนีบมาม่า มันเป็นการหนีบเพื่อยกโคนนะ <laughs> Love your hair color. Follow. โอเค วิดีโอต่อไปจะเป็นวิดีโอแต่งหน้านะคะ What is that fruit called? Mangosteen. Like a mango. Mango. S T E E N. Mangosteen. Queen of fruit is mangosteen. Mangoes, mango, and S link T E E N. Mangosteen. Spell the word for me. Type, type the word for me. I love your makeup. I'm not sure look today. โอ้จริงเหรอคะคุณพี่หญิงอ้อม เหมือนเดะเลยเหรอคะ หมดแล้วค่ะ บันอ้วนขายหมดแล้วช้อน Mangosteen Mangosteen นั่นน่ะสิ ไม่เคยสั่งจะรู้ได้ไงว่าเหมือนกัน มันมีหลายแบรนด์เด้อ Mangoes มี S link with S alphabet ดีใจมาทันครั้งแรก กำลังจะไปแล้วแหละตัวเอง เพราะว่าเดี๋ยวจะ เอ่อไปคุยกับช่างนะคะ ลงภาพเป็นกดดังเลย No T double E N Mango S T double E N Mangosteen Oh fool I'm sorry ไปเจอกันวิดีโอหน้า ไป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 ดีกว่า ดีนะ เหมือนได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ Mangosteen ใช่ มันต้อง mango แล้วก็มี S แล้วก็ T W E N อ่ะ อืม ฝรั่งเขาก็อาจจะแบบบัตรวันอ่านไม่ชัดหรือยังไงไม่รู้นะ Mangosteen Mangosteen M A N G O S T E E N Mangosteen full sweet and sour <laughs> Wrong. M A N G O S T E E N Excuse you when you ปรับยังทุเรียนกินไปแล้วเหรอคะ แล้ว Hi ถ้ามีมาบอกด้วยนะคะ จะสั่งค่ะอยากรู้ว่าเหมือนของคุณบานหรือเปล่า สั่งเพื่อที่จะดูว่าเหมือนกันหรือไม่เหมือนกัน หรือสั่งเพื่อไปใช้งานจ้ะ อันนี้ต้องถามก่อนนะฮะ งง <laughs> ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าถ้าตามราคาทุนแล้วขายราคานั้นไม่ได้นะคะ Mangosteen yes okay my battery is gone but burp เล burp เรอใช่ไหม burp burp right burp burp yes I burp away because it's reality video ah uh, no edit like a YouTuber present I live in Facebook is our reality uh-huh if you okay say okay and say goodbye love you uh, love all you guys โอเค ไปแล้วค่ะ ไปจริงๆ Bye ค่ะ Yes burp I love to burp Eat not burp I'm good on my stomach oh so hurt ไปละ